สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ในวันนี้วิชาสุขศึกษา นักเรียนกลับมาพบกับคุณครูเอมอีกครั้งนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนค่ะ ความขัดแย้งกับเพื่อน นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เมื่อเกิดความขัดแย้งกับเพื่อน มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่บางครั้งเราจะไม่เข้าใจกับเพื่อน การอยู่ร่วมกันกับเพื่อน ในบางครั้งอาจเกิดความขัดแย้งกัน ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมีหลายสาเหตุค่ะ และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนด้วย เราลองมาดูนะคะ สำหรับสาเหตุของปัญหาของความขัดแย้งกับเพื่อนกันค่ะ สาเหตุของปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อน คุณครูได้รวบรวมสาเหตุของปัญหาต่างๆ ไว้ตรงนี้ ใครเคยพบเจอกับปัญหาใดบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ความเห็นแก่ตัว พูดจาไม่ดีต่อกัน การเข้าใจผิด ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ปัญหาในการทำงาน นิสัยต่างกัน การล้อปมด้อยของเพื่อน การเล่นกันด้วยความรุนแรง ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ และในบางครั้งอาจมีความคิดที่อิจฉากันบ้างค่ะ ในทุกๆข้อที่กล่าวมา ล้วนเป็นปัญหาที่สร้างความขัดแย้งระหว่างเรากับเพื่อนค่ะ ผลกระทบของการขัดแย้งกับเพื่อน จากสาเหตุข้างต้น สร้างปัญหาให้เราขัดแย้งกับเพื่อน และทำให้เรามีผลกระทบกับเพื่อนค่ะ เรามาดูผลกระทบที่เกิดจากความขัดแย้งกันนะคะ บางครั้งอาจจะใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา เพื่อนไม่คบ ไม่อยากพูดคุย หรือเล่นด้วย เกิดความบาดหมาง อยู่ร่วมกันไม่ได้ เกิดการแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มๆ เกิดความเครียด เกิดอารมณ์เศร้า ทำงานร่วมกันไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีคนคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา นักเรียนเห็นไหมคะ การที่เรามีปัญหา มีความขัดแย้งกับเพื่อนๆ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดความสุขอะไรไปบางอย่างนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ ในเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อน ในวันนี้เราเรียนรู้ไปสองหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับความขัดแย้งกับเพื่อน หนึ่ง สาเหตุของปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อน สอง ผลกระทบของการขัดแย้งกับเพื่อน ในครั้งต่อไปค่ะ เราจะเรียนรู้เพิ่มเติมกันในเรื่องพฤติกรรมในการแก้ปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อน เมื่อเราเจอปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหากันอย่างไร แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูฝากให้นักเรียนดูแลตนเอง ล้างมือบ่อยๆ ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ และใส่แมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ